ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน อังคุตตรนิกาย เอกธรรม วรรคที่ สิบจุดสาม ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่เป็นไปเพื่อความเสื่อมสูญ เพื่อความอันตรธานแห่งสัทธรรม เหมือนความประมาท ดูกระภิกษุทั้งหลาย ความประมาทย่อมเป็นไปเพื่อความเสื่อมสูญ เพื่อความอันตรธานแห่งสัทธรรม ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่เป็นไปเพื่อความดำรงมั่น เพื่อความไม่เสื่อมสูญ เพื่อความไม่อันตรธานแห่งสัทธรรม เหมือนความไม่ประมาท ดูกระภิกษุทั้งหลาย ความไม่ประมาท ย่อมเป็นไปเพื่อความดำรงมั่น เพื่อความไม่เสื่อมสูญ เพื่อความไม่อันตรธานแห่งสัทธรรม ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่เป็นไปเพื่อความเสื่อมสูญ เพื่อความอันตรธานแห่งสัทธรรม เหมือนความเป็นผู้เกียจคร้าน ดูกระภิกษุทั้งหลาย ความเป็นผู้เกียจคร้าน ย่อมเป็นไปเพื่อความเสื่อมสูญ เพื่อความอันตรธานแห่งสัทธรรม ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่เป็นไปเพื่อความดำรงมั่น เพื่อความไม่เสื่อมสูญ เพื่อความไม่อันตรธานแห่งสัทธรรม เหมือนการปรารภความเพียร ดูกระภิกษุทั้งหลาย การปรารภความเพียร ย่อมเป็นไปเพื่อความดำรงมั่น เพื่อความไม่เสื่อมสูญ เพื่อความไม่อันตรธานแห่งสัทธรรม ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่เป็นไปเพื่อความเสื่อมสูญเพื่อความอันตรธานแห่งสัทธรรม เหมือนความเป็นผู้มักมาก ดูกระภิกษุทั้งหลาย ความเป็นผู้มักมาก ย่อมเป็นไปเพื่อความเสื่อมสูญเพื่อความอันตรธานแห่งสัทธรรม ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่เป็นไปเพื่อความดำรงมั่น เพื่อความไม่เสื่อมสูญเพื่อความไม่อันตรธานแห่งสัทธรรม เพื่อความเป็นผู้มักน้อย ดูกระภิกษุทั้งหลาย ความเป็นผู้มักน้อย ย่อมเป็นไปเพื่อความดำรงมั่น เพื่อความไม่เสื่อมสูญเพื่อความไม่อันตรธานแห่งสัทธรรม ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่เป็นไปเพื่อความเสื่อมสูญเพื่อความอันตรธานแห่งสัทธรรม เพื่อความเป็นผู้ไม่สันโดษ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ความเป็นผู้ไม่สันโดษ ย่อมเป็นไปเพื่อความเสื่อมสูญเพื่อความอันตรธานแห่งสัทธรรม ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่เป็นไปเพื่อความดำรงมั่น เพื่อความไม่เสื่อมสูญเพื่อความไม่อันตรธานแห่งสัทธรรม เหมือนความเป็นผู้สันโดษ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ความเป็นผู้สันโดษ ย่อมเป็นไปเพื่อความดำรงมั่น เพื่อความไม่เสื่อมสูญ เพื่อความไม่อันตรธานแห่งสัทธรรม ความประมาทพลาดได้ให้เสื่อมสูญ ความสิ้นมูลสัทธรรมนำเสื่อมให้ ความประมาทอันตรธานสัทธรรมไป ความเห็นให้ในประมาทพิฆาตธรรม ไม่ประมาทเล็งเห็นคงดำรงมั่น ไม่ละวันประมาทใดให้เสื่อมสูญ ไม่อันตรธานสัทธรรมนำไพบูลย์ ไม่เสื่อมสูญพูนทรัพย์ กับสัทธรรม ความเกียจคร้านเล็งเห็นเป็นเสื่อมให้ ความเกียจใช้อันตรธานสัทธรรมสูญ ความเกียจคร้านสัทธรรมไม่ไพบูลย์ ความเสื่อมสูญในสัทธรรม นำอันตรธาน ปรารภเพียรเวียนธรรมดำรงมั่น ปรารภนั้นหมั่นธรรมนำไม่สูญ ปรารภเพียรเวียนเสริม เพิ่มเติมคูณ ปรารภทุนสัทธรรมได้ไม่อันตรธาน ความมักมากยากให้ในคุณสัตว์ ความมากขัดจัดให้ได้เสื่อมสูญ ความมักมากสัทธรรมไม่นำคุณ ความมากวุ่นสัทธรรมนำอันตรธาน ความมักน้อยพลอยให้ได้เสริมส่ง ความน้อยคงดำรงสัทธรรมไว้ ความมักน้อยพลอยให้ได้ทุนใจ ความน้อยได้ให้ดำรง คงสัทธรรม ไม่สันโดษเล็งเห็นเป็นเสื่อมให้ อันตรธานได้ในสัทธรรมนำเสื่อมสูญ ไม่สันโดษมองเห็นในโทษทุน สัทธรรมสูญอันตรธานไม่วานคืน ผู้สันโดษเล็งไว้ดำรงมั่น สันโดษนั้นเพียรธรรม ไม่นำสูญ สันโดษท่องสัทธรรมนำเพิ่มพูน สันโดษบุญ อันตรธานไม่วานเจอ